ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ผมแจ็คสามัญชนครับมื้อนี้อยู่ที่ ไร่สามัญชนเช่นเคยนะครับมื้อนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่คือ ต้นถั่วพูนะครับ พี่น้องจะเห็นได้ว่าต้นถั่วพูนี่ ใบเพิ่นเริ่มหนาแน่นแล้วครับใบหนาแน่นแล้วก็เฮ็ดให้แสงมันส่องบ่ถึงด้านล่างนะครับ เมื่อแสงส่องบ่ถึงด้านล่าง อ่าใบบริเวณด้านล่างก็สิก่อให้เกิดโรคนะครับเป็นโรคอาจจะเป็นเชื้อรานะครับเพราะว่าแสงมัน ไปบ่ถึงนะครับแล้วก็ อ่าบ่เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่า ใบข้างล่างมันสังเคราะห์แสงบ่ได้นะครับเรามีความจำเป็นต้องตัดออกนะครับเพื่อให้ที่เพื่อที่จะให้ใบ อ่าน้อยลงกว่าเก่าแล้วก็สร้างสารอาหารให้กับลำต้นเพื่อผลิตผลออกมานะครับเดี๋ยวผมไปตัดกันนะครับว่า จะตัดเว้นได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ ใบเริ่มเป็นล่าแล้วครับนี่ เป็นด่างเป็นหยังนะครับเขาตัดแล้วก็ต้องเผาทิ้งนะครับพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งละฮะอยากให้ผลผลิตที่มันได้ ผลผลิตดีนะครับ ปลายจังซี่นะครับพี่น้อง ครับตัดออกครับมันสิเฮ็ดให้ บริเวณต้นของถั่วพูเฮานี่ แตกตาดอกออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัดปลายครับนิดนึงบ่ต้องตัดหลายครับ ตัดปลายแล้วก็แต่งใบนะครับ พืชทุกชนิดนะครับเมื่อ อ่ามีความหนาแน่น ใบหลายนะครับที่เฮ็ดให้การหาอาหารได้ น้อยขึ้นนะครับ ด้วยสภาพทางดินดินทางไร่มันบ่ค่อยงามนะครับผมจึงต้องปลูกใส่ลังโฟมนะครับ ข้อดีของการปลูกใส่ลังโฟมเราสามารถ ดูแลได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็กำจัดวัชพืชง่ายให้ปุ๋ยง่ายให้น้ำง่ายนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ให้แล้วมันซึมลงไปที่ดินเลยนะครับมันก็อยู่ในรังนี่แหละครับ ปลูกครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ยเทื่อสองเทื่อก็ได้ครับใส่ยิ่งเป็นปุ๋ยหมักนี่ใส่ได้ระยะยาวๆเลยนะครับ ใบนะครับด้านล่าง ตัดออก บ่ต้องตัดตัด ตัดใบไอ้ต้นไม้นี่บ่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวมันแตกขึ้นใหม่นะครับ บ่ต้องเสียดายเลย ยิ่งตัดเดี๋ยวยิ่งแตกเอง ใบที่ตัดนี่ก็ นำไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้นะครับใบที่ตัดนี่ ไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักพืชสดได้นะครับบ่มีหยังต้องถิ่มนะครับในการเฮ็ดเกษตร มันขึ้นอยู่กับเฮาสิ ดัดแปลงประยุกต์ใส่แบบใดนะครับ สางใบออกครับ ในการตัดเฮาก็สิเห็นหญ้าเห็นอันเห็นหญ้าเห็นพวก วัชพืชนำครับก็ถอนไปนำนะครับ เป็นหญ้านำสางหญ้าออกนำครับ เอาหญ้าออกนำครับ เริ่มงามแล้วครับ ใบก็ไปใส่ใส่เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ครับ นี่ก็บ่อปุ๋ยหมักเพิ่งเสร็จนะครับใส่เลยนะครับ กวาดใบไม้บริเวณนี้นะครับใส่บ่อนะครับแล้วก็ทับกันไปเป็นสั้นๆนะครับ ไปครับมื้อนี้ นำคลิปมาฝากเพื่อนสนิทครับจะได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับขอบคุณครับ